สวัสดีค่ะ Happy Healing Tarot by Donut นะคะ วันนี้มาพบกับหัวข้อที่เป็น Random คลิปนะคะ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณจะเป็นอย่างไร มีเส้นทางยังไงบ้างนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมด 3 สำรับนะคะ ในการเปิดหัวข้อนี้ออกมานะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่นะคะ สับไพ่แล้วเปิดพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เริ่มกันที่ไพ่ใบชาค่ะ มีสิ่งใดที่อยากจะบอกให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้บ้างนะคะ เกี่ยวกับการตื่นรู้ภายในตัวตนของเขา จิตวิญญาณภายในต้องการที่จะบอกอะไร อยากจะให้ไพ่ใบชาช่วยบอกมานะคะ ตามความเป็นจริง โอเค เสร็จแล้วเรามาสับไพ่ เอิร์ธโบนกันต่อนะ เดี๋ยวจะให้ไพ่ช่วยเล่าเรื่องนะคะ การเดินทางของพวกคุณนะคะที่ได้ผ่านมาดูคลิปนี้ คุณอาจจะมีภารกิจหรือมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างนะคะ ที่จะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะ โอเคค่ะ ครบแล้วเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันเลยนะ ไพ่ใบชานะคะ คุณได้ไพ่วินชิม Peace and Harmony เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณได้พบกับความสงบนะคะ แล้วก็ Harmony เป็นความรู้สึกสบายใจนะ ความรู้สึกเกี่ยวกับผสมผสานการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความสุขสงบที่คุณเจอนะ Wait, someone is trying to become between you and friend or something between you want. การที่จะเข้าถึงความสงบเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องที่เข้ามาขัดขวางหรือเป็นอุปสรรคอยู่ณตอนนี้นะคะ Ten card Celebration Fun Enjoyment คุณจะได้ค้นพบนะคะเกี่ยวกับความสุขนะคะ ความบันเทิงในชีวิตนะ แสดงว่ามันมีการเข้ามาขวางกั้นนะคะของอะไรบางอย่างเนาะ Older woman dealing or relationship with an older woman คุณจะได้ค้นพบนะคะ หรือได้เจอกับคนที่เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ อาจจะเป็นผู้หญิงที่แก่กว่าคุณ หรือผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่ามีในแง่ของการเป็นผู้ที่อายุมากกว่าประสบการณ์มากกว่านะ มูค่ะ someone is extremely stubborn and unwilling to change มันมีบางอย่างนะคะ ที่รู้สึกว่ามันจะไปข้างหน้าต่อแต่ว่ามันดื้อดึง มันไม่ไปนะคะ เหมือนลาตัวนี้จะไปข้างหน้าแต่เจ้าของจะฉุดรั้งไว้ข้างหลัง มันเกิดภาวะเก้ๆกังๆ ลังเลไปไหนไม่ถูกนะคะ แล้วก็ crawl ค่ะ be careful do not take risk เป็นช่วงจังหวะที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ จากไพ่ใบชานะคะ มองว่าคุณจะได้ค้นพบความสุขสงบภายในใจนะคะ แล้วก็ค้นพบกับความสนุก มุมที่เป็นมุมสนุก มุมที่เป็นความบันเทิงของคุณนะคะ แต่ว่ามันยังมีเรื่องให้มันได้ขัดข้องนะคะ หรือขัดใจ จะสุขก็สุขไม่เต็มที่นะคะ จะสนุกก็สนุกไม่เต็มที่ เหมือนมันมีอะไรฉุดรั้งเราไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้านะคะ ไพ่คลอนี่อาจจะหมายถึงว่าการเดินทางของเราต่อจากเนี้ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ หรือเราใกล้ค้นพบความสุขหรือตัวตนของเราที่แท้จริงแล้วนะคะ แต่มันยังมีใครสักคนหนึ่งมาคอยดึงรั้งคุณไว้ ให้ระมัดระวังกับคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็ น่าจะเป็นความเสี่ยงนะคะ หรือทำให้เราไปต่อไม่ได้ ภารกิจของคุณมันโดนขัดขวางอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่เอิร์ธบนกันต่อ คุณได้ไพ่ The Key ค่ะ หมายเลขที่ 26 Inner Calling Clarity Intention เห็นไหมว่าวันนี้มันเป็นคลิปที่เหมาะกับคนที่กำลังจะถูกเรียกร้องนะคะ จากจิตวิญญาณภายในให้มีความรับรู้ ให้มีความตื่นรู้ หรือให้มีความรู้แจ้งเห็นจริงอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณภายในของตัวคุณเองนะ แล้วก็คุณได้ไพ่ Apprentice นะคะ Higher Education Belief and Wisdom เป็นคนที่มีจิตวิญญาณเบื้องสูงนะคะ มีภูมิปัญญาอันสูงส่งอยู่กับตัวเอง ขอให้เชื่อนะคะว่าคุณนั้นมีภูมิปัญญา มีความรู้เป็นแบบฉบับของตัวเอง จาก inner calling จากจิตวิญญาณภายในของคุณที่กำลังเรียกร้องเรียกหาให้คุณมองเห็นอยู่นะคะ เหมือนนกฮูกเนี่ยจะเป็นนกที่มีสายตาอันเฉียบคมมองที่มืดได้ นั่นหมายถึงว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาดูที่จิตใจของตัวเองนะคะ กลับมาที่ inner ของตัวเอง แล้วคุณจะได้ค้นพบกับความเชื่อ ของคุณ คุณจะได้ค้นพบกับภูมิปัญญาของคุณนะคะ มันจะได้ความเห็นจริงอะไรบางอย่างนะ แล้วสุดท้ายคุณได้ไพ่ 40 The Stand Courage Determination Fearlessness ต้องไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวกับสิ่งที่เราไม่รู้ ความไม่รู้หรือความกลัวอะไรล่วงหน้าไปก่อนเนี่ย จะถูกกำจัดออกไปนะคะ คุณจะได้รู้ถึงตัวตนของคุณในตอนนี้ มันถึงเวลาที่คุณต้องกลับมาดูแล กลับมาใส่ใจกับตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวรบกวนคุณมากมาย ทำให้คุณไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ไม่มีเวลาในการหาความสุข ไม่มีเวลาในการหาความสนุกสนานให้กับชีวิตนะคะ มันถูกฉุดรั้งไว้กับอะไรบางอย่าง มันแบบเหมือนกรง อะไรอะ เล็บอีกาที่จิกเราไว้อย่างนี้อยู่อะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้เวลาเพื่อค้นหาภายในใจของตัวคุณเองนะ ขอให้คุณเชื่อในตัวเองว่าคุณสามารถที่จะ connect กับตัวตนภายในของคุณได้ คุณสามารถที่จะเรียนรู้จากจิตวิญญาณภายในของคุณได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์อะไรอยู่เบื้องลึกข้างในนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถูกใช้ มันอาจจะยังไม่ได้ถูกสื่อสารออกมานะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณมีความกล้าหาญในจิตใจนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่สัญชาตญาณคุณบอก เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเราอีก 6 ดาบค่ะ เส้นทางที่คุณกำลังจะเดินไปต่อจากนี้ค่ะ คุณอาจจะเจอคนที่พาคุณข้ามทุกปัญหานะ คนที่ <coughs> พาคุณไปสู่เป้าหมายสำคัญของคุณ ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะ แต่คุณจะได้มีคนที่พึ่งพานะ แล้วก็พาคุณข้ามน้ำข้ามทะเลไปเจอจุดมุ่งหมายที่สำคัญในชีวิต <coughs> คุณจะได้มุ่งไปเจอกับความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณได้ King of Pentacles ค่ะ จะเป็นราชาแห่งเหรียญเนาะ เป็นแบบไพ่ที่มีความมั่งคั่งแล้วก็สมบูรณ์มากที่สุด เหมือนคุณจะได้ค้นพบเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์หรือความมั่งคั่งอะไรที่มันจับต้องได้ที่คุณเห็นได้ชัดนะคะ มันเหมือนเป็น material wealth มันจะมีการเดินทางหรือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตคุณค่ะ จะนำคุณไปสู่ความมั่นคงนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต แต่คุณต้องกล้านะ คุณต้องกล้าที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คุณได้ไพ่5เหรียญค่ะ แต่เหมือนตัวคุณยังไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ อาจจะมีความรู้สึกที่ ขาดแคลนหรือด้อยค่าตัวเองหรือ ไม่มั่นใจตัวเองว่าเราจะไปถูกที่ถูกทาง เหมือนคุณกำลัง มองไปนะคะยังจุดที่คุณขาดอยู่ แต่จริงๆแล้วตัวคุณไม่ได้ขาดนะคะ เป็นคนที่สามารถสร้าง บุกเบิกแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะ ได้ด้วยตัวของคุณเองนะแต่ว่าเรายังมองไปยังจุดที่เรายังมีไม่พอจุดที่เรายังไม่มีจุดที่เรายังขาดอยู่ มันอาจจะทำให้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ฉุดรั้งคุณ จาก ความมั่งคั่งร่ำรวยที่จะเกิดขึ้นก็ได้เพราะว่าจิตเรายังคิดว่าเราขาดและยังเป็นไปไม่ได้นะคะ คุณได้ไพ่คิงอีกแล้ว King of Wands King of Wands คือ การสามารถที่จะจัดการควบคุมจัดการเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ การเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ คุณจะได้เจอกับภาวะที่คุณรู้สึกขาดแคลนก่อน คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่าไม่มีตัวตนนะคะ แต่สุดท้ายแล้วมองว่าของที่คุณมีอยู่ข้างในอะค่ะ มันมีพลังงานหรือมี ความรู้ อะไรบางอย่างอยู่ในตัวตนซึ่งคุณจะสามารถค้นพบได้จากการที่คุณได้ออกเดินทางจากการที่คุณได้กล้าเผชิญกับมันนะคะ แล้วมองว่าคุณจะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยให้ไปยังเป้าหมายที่คุณต้องการได้นะคะ ว้าวคุณได้ Wheel of Fortune มันเป็นเหมือนโชคชะตาที่คุณจะต้องได้พบเจอสิ่งที่คุณเผชิญในชีวิตนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณอาจจะมีจุดที่ต่ำสุดในชีวิตมาก่อน ความลำบากใจความยากลำบากนะคะแต่ว่า ต่อจากนี้ถ้าคุณเซตเป้าหมายใหม่ เซตจิตวิญญาณภายในของคุณใหม่ คุณมองถึง จิต ที่เป็นในแง่บวกจิตที่ดีของคุณนะคะมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ ให้ไปยังจุดสูงสุดของชีวิต คุณจะได้มีภูมิปัญญาหรือมีการเดินทางครั้งใหญ่ของชีวิตคุณต่อจากนี้แน่นอนนะ มันเป็นการเดินทางเพื่อคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง Justice ค่ะ บางครั้งมันมีความลังเลสงสัยเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คุณไม่แน่ใจว่าคุณควรจะไปต่อนะคะ หรือคุณควรจะปักหลักปักฐานอยู่ที่เดิม คุณอาจจะกำลังลังเลแล้วก็กังวลอยู่ ในตอนนี้ก็ได้นะคะ10ไม้ เอ้ย 10 ดาบ เห็นไหม ลังเลสงสัยนะคะ กลัวว่าการเดินทางที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร คุณกลัวว่ามันจะล้มเหลว กลัวว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้ แต่จะบอกว่า 10 ดาบเนี่ย มันเหมือนเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ อะไรที่มันสูญเสียไปนะคะ มันก็จะต้องสูญเสีย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญ คุณจะต้องเข้าใจนะคะ ในความสูญเสีย ในการถูกหักหลัง คดโกง ความผิดหวัง ความทุกข์ทรมานเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ และคุณจะต้องเข้าใจและยอมรับตามสิ่งที่มันเป็นไปให้ได้นะ โอ้โห 10 10 เห็นไหม 10 เหรียญมาแล้วค่ะ สิ้นสุดทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะก่อเกิดสิ่งใหม่ ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง อันใหม่ที่เป็นชีวิตของคุณแบบที่คุณต้องการนะคะ จากความขาดแคลนทั้งหลายเนี่ยเห็นไหม จาก 5 เหรียญน่ะ มันจะกลายเป็น 10 เหรียญ การที่เคยมีทุกอย่างแล้วสูญเสียไปแล้ว คุณจะได้กลับมาตั้งต้นใหม่และเป็นตัวตนคุณในแบบที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะ คุณจะได้รับการสนับสนุน support จากคนรอบๆข้างนะคะ จากครอบครัว จากคนที่เขาไว้ใจซื่อสัตย์อยู่กับคุณนะคะ ขอให้คุณกล้าเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตนะ ไพ่เดวิลค่ะ อาจจะเป็นถึงเรื่องกิเลสหรืออัตตาตัวตนของคุณที่มันยังมีอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่ฉุดรั้งทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปสู่จุดที่คุณต้องการได้นะ เจ็ดดาบ บางเรื่องนะคะ ที่มันปล่อยหรือละทิ้งไว้ได้ มองว่าคุณอาจจะต้องละไว้ สิ่งใดที่รักและหวงแหนมาก บางอย่างอาจจะต้องเสียสละนะคะ เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ ดังนั้นโดนัทมองว่าเส้นทางทางด้านจิตวิญญาณของคุณนะคะ สิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้มันเกิดจากจิต ที่เรียกว่าไม่มั่นใจ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ถูกกิเลสนะคะ ลวงล่อให้ไปทางอื่น ให้คุณเดินในเส้นทางอื่น ในเส้นทางที่ไม่ใช่คุณ คุณอาจจะหลงทางนะคะ ไปตามคนนั้นที คนนี้ที คุณไม่มีความเป็นตัวเอง อยากจะไปลอกเลียนแบบคนนั้นที อยากเป็นแบบคนนั้นนะคะ ทำไมเขายิ่งใหญ่จังเลย ทำไมเขาเก่งจังเลย อยากจะเป็นแบบตามเขา อยากได้ อยากมีแบบคนอื่น เนี่ยแหละค่ะ มันคือกิเลสที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา แล้วก็กลัวการที่จะต้องเดินหน้าต่อ กลัวมันล้มเหลว กลัวมันผิดพลาด สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ จากการเจริญเติบโตทางในจิตวิญญาณของคุณ คำแนะนำหรือสิ่งที่จะต้องแก้นะคะ มองทุกอย่างค่ะ Justice ตามความเป็นจริง ตามเหตุและผล ตามตรรกะที่มันจะเกิดขึ้น ให้เรารับรู้ถึงความเป็นไปได้ของตัวเราเองนะคะ แล้วต้องกล้าที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง หากคุณนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลง ย้ายถิ่นที่อยู่เดินทางไกล มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างภายในจิตใจของตัวเอง ให้คุณเชื่อในการเปลี่ยนแปลงนั้น การเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ จะทำให้คุณได้ค้นพบความเป็นตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้สึกเติบโตขึ้นนะคะ คุณได้ไพ่คิงถึง2ใบ นั่นหมายถึงว่ามันจะทำให้คุณได้เติบโต ได้รู้จักการเรียนรู้ทุกอย่างที่เข้ามานะคะ จนควบคุมทุกอย่างที่คุณต้องการได้ แต่ว่าตัวคุณต้องสลัดทิ้งความรู้สึกเก่าๆให้ได้ก่อน ยังคงหันหน้ามองที่5เหรียญ ความขาดแคลน ความไม่มั่นใจ ความไม่เป็นตัวของตัวเอง การที่จะต้องทำตามคนอื่น คุณยังมองคนอื่นอยู่ทุกวันนี้นะคะ โดนัทมองว่า ตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องใช้สติปัญญานะคะ แล้วสร้างตัวตนของคุณขึ้นมา คุณก็เป็นตัวคุณในรูปแบบของคุณได้เหมือนกัน คุณมีดีทุกอย่างเลยนะคะ คุณมีดีทุกอย่าง อย่าหลงระเริงไปกับคนอื่นนะคะ อย่าวอกแวก ให้โฟกัสและมุ่งมั่นกับการเป็นตัวของตัวเอง คุณสามารถที่จะมีชีวิตเป็นแบบของตัวเองได้ มีความสุขในแบบของตัวเอง ชีวิตไม่เหมือนของใครนะคะ อย่าไปติดกับดัก อย่าไปตกหลุมพรางนะคะ กับสิ่งที่เกี่ยวเราไว้อยู่ สิ่งปัจจัยภายนอกที่ฉุดรั้งเราไว้อยู่ จงหาเส้นทางที่เป็นชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องอยากได้อยากมีแบบคนอื่นนะคะ แต่ละคนมีพื้นฐานไม่เท่ากัน มีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นคุณจงเลือกในเส้นทางที่เป็นตัวของคุณเอง แล้วจงขยัน หาความรู้เติมเต็มนะคะ หาประสบการณ์ให้ตัวเองเรื่อยๆนะ การที่ได้เรียนรู้ทั้งสุขและทุกข์หลายๆอย่างในชีวิต จะทำให้วันหนึ่งคุณชนะทุกอย่าง คุณจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วมันจะทำให้คุณแบบเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ที่คุณจะต้องทำต่อไปนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันต่อนะ ใช้เป็น Whisper of Love นะคะ เพื่อเติมคำแนะนำความรักให้กับชีวิตของคุณนะคะ ว่าไพ่อยากจะให้ความรักให้อะไรเกี่ยวกับคำแนะนำของคุณอีก ชึบ โอเค คุณได้ไพ่ Physical Touch ค่ะ A tender touch can mean so much แล้วก็อันนี้หมายถึงว่าการจับและสัมผัสได้นะคะ จะทำให้รู้สึกว่ามีคุณค่ามากขึ้นนะ Listen with your heart. You are listening but need to hear with a loving heart. ให้ฟังจิตใจภายในของคุณด้วยจิตที่รักนะคะ แล้วก็ practice compassion. See things from a fresh perspective. ให้มองทุกสิ่งทุกอย่าง แบบที่มันสดใส แบบที่ควรจะเป็นด้วยจิตใจที่คุณรักนะคะ จงมองสิ่งรอบๆตัวด้วยความรักและความเข้าใจ สิ่งใดที่มีอยู่ก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับคุณอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณจับต้องได้ หรือสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของคุณเนี่ย ในตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องฟังแล้วก็รักตัวเองให้มันมากๆนะคะ รักในความเป็นตัวของตัวเอง รักในจิตใจของตัวเอง และมองทุกอย่างอย่างสดชื่นสวยงาม แล้วคุณจะปรับมุมมองในชีวิตของคุณได้นะ แล้วจะทำให้เราได้ค้นพบกับจิตวิญญาณ ตัวตนที่แท้จริงภายในของเรา เป็นเราในรูปแบบเรานั่นแหละดีที่สุดแล้วนะคะทุกคน แล้วนี่ก็คือข้อความทั้งหมดนะคะที่อ่านได้จากไพ่ทาโร่ แล้วก็ไพ่ออราเคิล ถ้าทุกคนชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ